สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง Rukby Variety นะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนมาดูวิธีการเติมเงินเข้า airpay wallet หรือ Shopee Wallet นะครับ โดยใช้วิธีการเติมผ่าน internet banking ของธนาคารกรุงศรีนะครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Rukby Variety ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากช่อง Rukby Variety ครับ ครับผมเรามาเริ่มวิธีการเติมเงินผ่าน airpay wallet Shopee Pay Wallet กันเลยนะครับ ว่ามีวิธีเติมเติมยังไงนะครับ ขั้นแรกก็เราต้องมี internet banking ของทางกรุงศรีครับ ก็คือ KMA เป็นแอปพลิเคชันนะครับ หลังจากนั้นเราก็กดเข้าไปได้เลยครับ เมื่อกดเข้าไปครับก็รอสักครู่นะครับ หลังจากนั้นก็จะเข้าสู่หน้าจอที่เขาจะให้เราเข้าสู่ระบบครับ เราก็กดเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ เมื่อกดเข้าสู่ระบบแล้ว ระบบก็จะให้เรากรอกรหัส password หกหลักนะครับ เราต้องกรอกรหัส password เข้าไปนะครับ เพื่อทำการเข้าใช้ internet banking นะครับ เมื่อกรอกเข้าไปแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็กดคำว่าเติมเงินนะครับ ตามวงกรอบสีเขียวได้เลยนะครับ เมื่อกดเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นระบบจะให้เราการเลือกบัญชีครับ หากมีหลายบัญชีก็แล้วแต่เราจะเลือกนะครับ อันนี้ผมมีบัญชีเดียวครับผม เมื่อกดเสร็จเรียบร้อยนะครับ เลือกบัญชีแล้วก็เลื่อนลงไปด้านล่างนะครับผมพอเลื่อนลงไปด้านล่างปุ๊บเราจะเจอคำว่า airpay wallet Shopee Pay เติมเงินครับ เราก็กดเข้าไปได้เลยนะครับผม เมื่อกดเข้าไปแล้วนะครับ มันจะขึ้นหน้าจอระบุรายละเอียดการเติมเงินครับผม ก็ให้ใส่หมายเลขโทรศัพท์ที่เราได้ทำการสมัคร Shopee Wallet หรือ airpay wallet ไว้นะครับ หลังจากเราใส่เบอร์โทรศัพท์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาดูข้อมูลการใช้บริการครับ จะมีการกำหนดว่า Shopee airpay สามารถเติมขั้นต่ำกี่บาทและสูงสุดกี่บาทครับ จะเห็นว่าด้านล่างนะครับ จะเขียนว่าถัดไปครับ ก็กดคำว่าถัดไปครับ หลังจากนั้นก็ใส่จำนวนเงินที่ต้องการเติมครับผม ผมเติมหนึ่งร้อยบาทนะครับ อันนี้ตัวอย่างครับ เมื่อกรอกเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ เราก็เห็นด้านล่างนะครับ ก็ไปกดคำว่าถัดไปครับผม เมื่อกดถัดไปเสร็จปุ๊บ เขาจะให้ยืนยันจำนวนเงินอีกครั้งหนึ่งก็หากถูกต้องแล้วก็กดถัดไปต่อได้เลยครับ เมื่อกดถัดไปปุ๊บ ก็จะขึ้นยืนยันรายการครับ คราวนี้ก็ให้เช็ครายละเอียดให้เรียบร้อยนะครับ หากถูกต้องก็กดยืนยันได้เลยครับผม เมื่อกดเรียบร้อยปุ๊บ ก็จะขึ้นสลิปครับ เติมเงินสำเร็จครับ ก็จะมีชื่อบัญชีเรา แล้วก็เติมไปยัง airpay wallet เห็นไหมครับจำนวนกี่บาทครับ วันเวลาที่เติมครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับผม ครับผมก็เสร็จแล้วครับ การเติมเงิน airpay wallet Shopee Wallet ผ่าน internet banking ของธนาคารกรุงศรีนะครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Rukby Variety ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากช่อง Rukby Variety ครับ ขอบคุณมากครับที่รับชม สวัสดีครับ